เขากินอยู่แล้ว
เอาตัด
อ้าวเขามีผัวมีเมียแล้วก็ต้องทำเป็นดิ ตัดเลย
อืม นะ
กระโปรงยีนมาแล้วจ้าเบา
ตัวนี้เป็นสั้นล้วนนะคะพี่ขา
โอ้ตกใจค่ะ
ไม่แต่ตัวนี้เป็นสั้นล้วน
ๆได้ค่ะ ไปวิวไปวิวสันหลวนสันหลวน เห็นไหมเจ๊
เห็นเห็น
ชาร์จ
ขาดเหรอ
ว้าว
สั้นล้วนนะคะพี่ตัวนี้สั้นล้วนนะ
ไปพร้อมไหมนะ
ลูกค้าจะเอาสั้นปนยาวแจ้งนิดนึงนะคะเพราะว่างานเนี้ยชี้แจงอีกทีนึงป้ายเขาเหมือนกันแต่เราแยกให้แล้วนะคะ ตัวสั้นปนยาวหมดวันนี้มีเฉพาะสั้นล้วนแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าสั้นล้วนอ่ะ มันออกสั้นล้วนแบบไหนกัน นะคะตัวนี้ปักน่ารักมาก
นี่
เดี๋ยวมาดูว่าสั้นล้วนเขาสั้นล้วนแบบไหน น่ารักว่ะ โหใหญ่ไปนิดนึงอ๋อเจ้า ไม่นิดเลย
นี่พี่ดู
ใหญ่เยอะเลย นะคะสั้นล้วนของเขาเป็นยังไงมาดูกัน
ดูฟันนี่เลย
เหมือน ยู เอส แหละสั้นเสมอหู แล้วก็สั้นก็คือสั้นประมาณเข่าแล้วเลยเข่าขึ้นมานะคะสำหรับงานสั้นนะแต่แน่นอน
แขวน
เหมือนเดิม จี ยู Uniqlo จะเยอะ cutting จะสวย
ได้ดูดิ
cutting จะสวยนะคะ
เดี๋ยว
กระดุมกระดุมผ้าใหม่สีเงาเวอร์
เงาแวบเงาแวบดู
นี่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 งาน
สีเข้มจัด
อืม
เปิดไฟเลย
ลูกค้างานญี่ปุ่นอ่ะเขาน่ารัก ใช่น้องใครขายสั้นล้วนลูกค้าขายเถอะเพราะว่าสั้นล้วนอ่ะ มันวัยรุ่นใส่นะพี่นะ
อะโกโลอะไรโกโก้
อะไร นิโกะค่ะ
นิโก้
อาโกโลนิโกะสั้นล้วนอะใส่แล้วมันดูแบลไงใส่แล้วกระชากไว
ไม่รู้อะไรโกโก้ไม่เอานิโก้
นิโกะนิโกะคือแบรนด์ดังของทางญี่ปุ่นเขาลูกค้าแบรนด์
นี่งานปัก
high-end นิดๆโอ้ยญี่ปุ่นน่ารัก ดูแบลเลยลูกค้าน่ารักมาก
เป็นดีนะพี่
ใช่สีเข้มดีเว้ยเมื่อกี้ปักสวยอ่ะให้ลูกค้าดูยัง
ดูต้องมอง ไปละพี่ละ ลองตัวดูแป๊บเดียวพอ
เนี่ยลูกค้าป้ายเป็นพวงเลยอ่ะดูดิ
กี่เพ้ามีไหมคะ
สวย กี่เผาหมดจะบอกว่าวันนี้เอางาน Asian wear ไปเพราะว่ากี่เผาเนี่ยมีเกินครึ่งเสมือนหนึ่งพี่ไปซื้อกระสอบเต็มเลยนะ เพราะว่ากระสอบเต็มอะเก้าพันใช่ไหมแต่ไองานรวมเนี่ยสี่พันแล้วพี่ได้กี่เผาครึ่งหนึ่งก็เหมือนพี่ซื้อกระสอบเต็ม เหมือนซื้อกระสอบล้วนไปเอาเอาตัวนี้ไปเพราะว่าใกล้ใกล้จะหมดแล้วนะสำหรับงานไอเอเชียนแวร์
ใกล้จะถึงตรุษจีนแล้ว
สตูจีแล้วเอาไปขายแล้วคือผ้าใหม่มากจริงๆไม่อวย แนะนำให้ดูรีวิวก่อนไม่อวยเยอะแต่ว่าให้ดูรีวิวก่อน หาดูเลยเพราะว่าป้ายวิวเหมือนกันแล้วงานสวย นี่คือกระโปรงสั้นล้วนนะคะยีนสั้นล้วนนะพี่นะ
โลครับสวัสดีครับ
รีวิวกางเกงเลยอนขา
ป้ายวิว
เปิดครับผมวันนี้เปิดปกติเหมือนเดิม
สั้นบ้างค่ะ
เลยอนขาสั้นหมดนะพี่
โอเคครับเราจะไล่ก่อนจะได้ที่นี่
เลยอนขาสั้นน่าจะเข้าอีกประมาณวันสองวัน
ไม่มากถึงจะรีบ
กระโปรงเอ้ไม่ใช่กางเกงเรยอนขาสั้นล้วนน่ะ วันนี้หมดนะเหลือแต่ยาว
แบบแบบยาวมีไหมคะ
แบบยาวมีจ้ะอันไหนกระโปรงเหรอ
กระโปรงมั้ง
กระโปรงยีนสั้นปนยาวหมดวันนี้มีแต่สั้นล้วนแต่ให้ดูแบบสั้นก่อน
ดูสวยมาก
ว่ามันออกสั้นประมาณไหนอย่างที่น้องแจ้งนะคะความสั้นของกระโปรงเนี่ยมีตั้งแต่เข่าและเลยเข่าขึ้นมานี่คือสั้นล้วนนะคะเนี่ยสั้นประมาณนี้ หลายทรง จี ยู Uniqlo เยอะเหมือนกันหมดตัวนี้มีโปรโมชั่นให้ซื้อสองลดห้าร้อยได้จำนวนมากกว่ายาวด้วย นะคะได้จำนวนมากกว่าแล้วใส่แล้วแบลด้วยอันนี้นักศึกษาชอบเชื่อน้อง
เขาชอบใส่ไปเที่ยว
ชอบใส่ใส่แล้วสวย
คุณสิริรับรีวิวค่ะ
ได้เลยพี่สิริคุณค่าที่คุณคู่ควร
โอ้
สวยเชื่อน้อง
ไม่ผิดหวังอ่ะ
ใส่โชว์เลยไม่ผิดหวัง
เสื้อวัยรุ่นไซส์อกสามสามถึงสามแปดค่ะ
เสื้อวัยรุ่นแบบไหนอะพี่คืออกอะเราเราเขาเรียกว่าอะไรอะ มันกะไม่ได้มันแค่ได้ประมาณมันจะแบบระบุไม่ได้
อ๋อ
พูดผิด ระบุไม่ได้ว่าเอาอกเท่าไหนเท่าไหน
เลยอนยาวก็ได้ค่ะรีวิวบ้างนะอืม
เลยอนยาวมีแม่จ๋า
รีวิวไหม
วันนี้กีก้ามีปะวะกีก้าฉ่ำมาก
แถม แถม
หกพัน เฮ้ยกับป้ายฟ้า พี่เอารีวิวกับแอดมินก่อน งานดีป้ายฟ้าเพิ่งเข้ามา
สวยมาก
นี่คือความยาวประมาณเข่ากับเลยเข่าขึ้นมาสำหรับงานสั้นนะคะมีหลายทรงทรง เอ ไม่ใช่ทรง เอ แบบสักๆนะทรง เอ เหมือนหมายถึงทรง เอ กระโปรงนะ
กระสอบกิโลคะเอเชียนแวร์
สี่สิบห้า
เอเชียนแวร์
สี่สิบห้ากิโลจ้ะ ป้ายวิวป้ายเดียวกันกับที่รีวิวนี้เลยสี่สิบห้ากิโลเต็ม ที่ดูรีวิวก่อนเพราะว่าโอ้โหเอ้ยนี่อะไรวะเนี่ย แม่จ๋า
แถม
ป้า ปิดอะไรวะ
น้องไป
ยังไงวะ ปิดได้เหรอ เก็บไว้เก็บไว้อะพี่โต้องใส่ลูกค้าบอกพี่โต้องใส่รีวิว แหมเนาะญี่ปุ่นเนาะ ความเจแปนิสอะ ไม่ว่ากัน
เขาใส่แล้วเขาใส่เลกกิ้งข้างในไง
เขาใส่ได้
นี่สวยมากเลย
เขาใส่ได้เราก็ใส่ได้ เอาไปพี่ว่าสวย
โอ้
ญี่ปุ่นชอบทำกระดุมเนาะติดยากอ่ะ
ดุมเยอะมาก
อืม พี่เกียจติด
อ๋อพี่เป็นนี่พอ
หนูไปไวเลยนะ
สวยก็สวยนะ
เพราะเดี๋ยวจะขึ้นของอีกรอบนึงละ เอ้ยลูกค้าจะบอกว่าเขาคิดใส่ตรงนี้กันนะเดี๋ยวนี้เขาเรียกอะไรอ่ะลูกแจ้
หางปาก
จีบอะไรวะ เหมือนทรงนักเรียนอ่ะพี่จ๋า ระบายอย่างเงี้ยหนูเห็นเขาใส่กันเยอะเลยญี่ปุ่นอ่ะแล้วรองเท้าแบบบูทสูงเลยจ้า
ราคาค่ะ
ราคา สามพันห้าร้อย ซื้อสองลดห้าร้อยสำหรับสั้นล้วนนะคะหนูอัดโปรให้
โอ้
สำหรับสั้นล้วน
ติดเต็มมาก
ผ้าใหม่มากแบรนด์เยอะมากแล้วก็สวยมาก
เออลืมมาดูแบบนี้ไป
เทนนิส
สั้นปนยาวอย่างไงสั้นล้วนแบบนั้น มีไม่เยอะ
เทน เทนนิส ไม่ใช่เทนนิส
แม่อย่าง สนามเทนนิสหรือเปล่า ร้านน้องเป็นสีเขียวไม่ใช่แค่สนามเทนนิสเราเป็นโกดัง แม่พิมพ์เทนนิสมาคืออะไร แม่อะ ไม่ใช่สนามเทนนิสเราคือโกดัง อย่านะเฮ้ยทรงสอบอะสวยเนี่ยเห็นไหม สวยมากพี่เอาเลย สวยมาก
สีก็เข้มนะ
ๆใช่สีเข้มนี่ซาร่า ไปแล้วรีวิวเร็วหน่อยนะพี่นะเพราะว่า เดี๋ยวขึ้นของละ แต่ว่ามีอีกอุ้ยดูดู
ดูสีมาลองกองกอง
เฮ้ยสวยนะ
ฟังนี่ฟังฟัง
นี่คือสั้นล้วนนะพี่นะสั้นล้วนก็คือสั้นประมาณเข่าและเลยเข่าขึ้นมานะคะสไตล์ วาย ทู เค ใส่แล้วแบบขายาว เชื่อเลยตัวนี้ใส่สวยตอบรับน้องอ่ะส่วนส่วนตัวคนสะโพกใหญ่จะใส่ทรงเอนะคะ
วีเอ
ทรงเอและทรงสอบอะตอนนี้กำลังฮิตเลย อย่างเงี้ยเขาใส่กันแล้วเดี๋ยวหน้าร้อนอ่ะคนจะหากระโปรงสั้นเชื่อหนู
ลืมมาดูแบรนด์ ลืมมาดูแบรนด์
ลืมไม่ดูแบบอะไร Uniqlo
ยูนิโค โคโคโค
เนี่ยมันเขาทำ cutting ดีญี่ปุ่นพี่
อันนี้แพง
ถ้าแบบเรียบร้อยหน่อยก็จะสั้นประมาณนี้นะดูเป็นแบบสไตล์ลูกคลุมถ้าเปรี้ยวๆหน่อยก็จะสั้นขึ้นมาหน่อย แต่สวยค่ะงานสั้นปนยาวอย่างไงงานสั้นล้วนก็สวยแบบนั้นเลยนะคะสี่สิบห้ากิโลเต็มไม่มีโกงกิโลแน่นอนลูกค้าซื้อสองลดห้าร้อยสามารถร่วมรายการกับตัวอื่นได้นะไม่จำเป็นต้องเป็นงานเดียวกัน เนี่ยญี่ปุ่นเขาจะกระดุมเยอะมากเลย
นี่ นี่ นี่นี่
ดิสนีย์ดิสนีย์งานอะไรคะ สีขาวสวยทิ้งทำเพื่อ
ลืมดู
น่ะ
ดิสนีย์ไม่มีเออมิกกี้เมาส์
ของมิกกี้เมาส์ที่ป้ายดิสนีย์นะ
เมื่อไหร่รีวิวกางเกงเลยอนขาสั้นแจ้งหน่อยนะคะ
ได้เลยค่ะขาสั้นเลยรอเข้ามาใหม่ก่อนพี่วันนี้มันหมด
เออเรื่อง หมดแล้วเหลือแต่ป้ายชมพู
ชมพูไหนอะ
ชมเรือชมพูชมเรือชมพูสวย
เฮ้ยจรวดชมพูมีลูกหนึ่งเหรอ
แล้วก็ปลายบอลฟ้าเตะบอลอ่ะมีสองอย่างละสองลูก
อ๋อเหรอพี่เอาจรวดชมพูไปจรวดชมพูสวยนะ
ไม่คิดเลย
ไม่กิฟ น้องมีรีวิวอันเก่าดูก่อนไหม รีวิวเลยยังขาสั้นเก่าดูก่อนไหม
ถึงไหม แต่ยังไม่รีบมีสองลูกรีบได้ไง เดี๋ยวไม่พอขาย
เดี๋ยวหน้าร้อนอ่ะคนหาเยอะมากลูกค้า
โอ้ดูสิเค็มมาก
ใช่สีโอเคแต่ว่าใหม่สิโอ้โหเอาอีกแล้วเสมอหูอีกแล้ว
โอ้
พี่โต้งลูกค้าบอกให้รีวิวให้หน่อยค่ะเชิญค่ะ
ใส่ป๊อปปิ้ง
อยากเห็นโสภาใส่มากกว่า
ว้า
เนี่ยน่ารักลูกค้า
สีสวยมากอ่ะ อันนี้มือเออแนวยุคเก้าศูนย์
คือมันใหม่อ่ะ นี่เป็นไงล่ะ
อืม ยุคเก้าศูนย์ชอบ
นี่ล่ะ โอ้ป้ายพวง โอ้ไม่ติดแล้วนะกระดุมกระดุมครบนะคะ
โอ้ไม่ติดเลยนะ
แต่ว่าไม่ติดนะเอาเป็นว่าเรารู้กันสวยมากอันนี้เป็นยีนสี สีมะเหมี่ยวเหรอสีอะไรวะน้ำตาล
สีน้ำตาล เป็นกะปิ
ยีนน้ำตาลอ่ะ
กะปิ
สีเบอร์กันดีใช่
เอออ้าวโหย เออสีส้มอิดจ้ะ
ลูกค้าไม่ปิดกระดุมได้ไหมอ่ะถ้าไม่ปิดก็ไม่เห็นส่ง
กระโปรงทรงคาโก้อ่ากระเป๋าข้างเยี่ยวเยี่ยวลาดมาเน่
เนี่ยสวยมากเป็นปัก
เนี่ย ยาวสุดประมาณเข่านะคะสำหรับสั้นล้วนยาวสุดประมาณเข่า สั้นสุดก็เสมอหู ประมาณนี้แหละลูกค้า แต่สวยน่ารักมากๆใหม่มากๆใครขายสั้นล้วนแนะนำเอาคือหนึ่งได้ราคาถูกกว่าสั้นปนยาวได้โปรโมชั่นสองที่จะได้จำนวนเยอะกว่านะคะ ในขณะที่กิโลเท่ากัน พี่จะได้จำนวนต่อตัวเนี่ยต้นทุนจะต่ำกว่า งานสั้นปนยาว
ดู ไม่คิด
ไปไวแล้ว
อันนี้แถม
ไม่รีวิวเยอะเพราะว่ามีไม่เยอะอะไรอ่ะ
แถม ก็แถม
เขาใส่มาให้หรอ
ใช่ พอลูกพอลูกค้าหนาว
เนี่ยเราให้ดูทุกตัวอยู่แล้วลูกค้าเราเราไม่มีแบบดึงแต่ตัวสวยให้พี่ดูนะคะ
อืม
อะไรมาบ้างก็แต่แต่ไม่ใช่ว่าทุกตัวจะมีแถมอย่างนี้นะ ไม่ใช่ทุกกระสอบจะมีแถมอย่างนี้นะ อันนี้แจ้งก่อนนะคะ
บังเอิญบังเอิญ
ใช่แล้วแต่ลูกอะแต่เราอะให้ดูตั้งแต่ต้นจนจบงานมันก็จะมีอย่างนี้แหละ
อุ้ยจ้ะ
ธรรมดา
แรงไม่ได้นะระวังโดนสุด
สวยเนาะ อะไรอะ กระแทกมากโดนฟาดอีก ลูกค้า จี ยู Uniqlo เยอะอยู่
เดี๋ยวผมลืมไปดูแบรนด์นะมัวแต่
เนี่ย มีทั้งสั้นเสมอหูกับสั้นประมาณเข่านะคะ มันน่ารักอย่างเงี้ยคือแบบวัยรุ่นใส่สวยเราจะไม่ค่อยใส่ยาวมากแต่ถ้าเกิดสมมติวัยคนทำงานก็ส่วนใหญ่ก็จะเน้นยาวนิดนึงเนาะ
แล้วได้กำไรได้กำไร
แล้วแต่ แต่ขายได้แน่นอนเดี๋ยวหน้าร้อนอ่ะคนก็จะหาสั้นอีกแล้ว สองปีก่อนนี้หาสั้นล้วน ปวดหัวเลย นี่อยู่ในข้อ จี ยู จี ยู แถมมาหนึ่งตัวนะคะเป็นคอตตอน นี่แถมมาหนึ่งตัว
นี่สวย
โรงงานใส่อะไรมาบ้างก็เห็นพร้อมกันเลยนะลูกค้านะ สั้นล้วนสวยจ้ะ ใหม่ด้วย ผ้าดี cutting ดี
อันนี้ยิน
สะบัดนิดนึงนะเพราะว่า พอมันทรงสั้นปุ๊บอะเขาจะนี่อ๋อเอิร์ธใช่ใช่เราเราเราให้ลืมให้ดูว่ามันมีแบรนด์เอิร์ธด้วยนะคะ
แคนาดา
เอิร์ธ เอิร์ธ จี ยู Uniqlo Nigo มีหมดเลยซาร่า
ดูดิ สวยมากกระเป๋าคาโก้
เอช แอนด์ เอ็ม มาทรงทรงคาโก้ เต็มราวแล้วสูเจ้าอุ้ยนี่น่ารักส่งเอใส่แล้วแบบดูเด็กอ่ะ ดูเด็ก
อโนเนะเลย
มันสวยนะเนี่ยลูกค้าเสมอหู จะอยู่ลูกค้าบอกให้รีวิวค่ะ
นี่ไง
เห็นคอมเมนต์ได้ไงวะ ลูกค้าน่ารักเห็นไหม ใส่แบลใส่เปรี้ยวใส่หวานมีหมดไม่ใช่ว่าสั้นเราจะแบบเปรี้ยวเยี่ยวราดอย่างเดียวหวานก็มีจ้ะ นะหวานหวานก็จะทรงเอนิดนึงนี่คืออะไรอ่ะ ลูกค้าเขาสอยขึ้นลูกค้าไปสอยลงนะมันจะยาวกว่าเดิมอีกนิดนึง เขาสอยขึ้นมา นี่ไง ความคิคุอันโนนี้
นี่ยาว
ไปละ
สวยมาก
ลูกค้าค่ะไปละ เอาคุมทองได้อีกตัวนี้ ไปแล้วโอ้โหทำไมมันเยอะจังวะเดี๋ยวหนูนับจำนวนให้แล้วเดี๋ยวแจ้งจำนวนอีกทีนึงอาจีอยู่ สั้นหนังน่ารักแล้วคือมันใส่กับเสื้อยีนเสื้อยีนอะไรแบบ
อีกรอบนึงเราไปหมดปะเนี่ย
ไอ้เสื้อเสื้อเสื้อยืดอย่างเงี้ยสวย ครับ
อีกรอบนึงเราไปหมดปะเนี่ย
อีกรอบนึงไปหมดหรือเปล่า หมดดิน้ำติดจำนวนกี่ลูก ไม่ได้เดี๋ยวไปอีกรอบนึงก็ได้ลูกค้าใครยังยังไม่แจ้งยอดแจ้งยอดได้เลยนะคะพรุ่งนี้มีงานเข้าอีกสองร้อยลูกนะ
รถกำลังจะมาเอาแล้ว
งาน งาน ยู เอส เข้าอีกสองรอบไอ้สองลูกสองร้อยลูกนะคะฝากติดตามด้วยนะคะมีงานใหม่ลงแล้ว เฉลี่ยอาทิตย์หนึ่งเรามีให้ลูกค้างานใหม่ๆหมุนเวียนตลอดเวลานะคะลูกค้าไม่ต้องห่วงว่าของจะเก่าเก็บอะไรนะเพราะของเก่าเก็บเราระบายออกไปแล้ว เราระบายออกไปเรียบร้อยแล้วเราจะไม่เอาของเก่าสต็อกเก่า
มีเสื้อยืดมัดย้อมไหมคะ
มัดยอมไม่มีจับพี่จ๋า
คูลอตรีวิววันไหนคะ
คุณหลอดเข้าใหม่ยัง
เอามาแล้ว
หมดยัง
ยังเรือมาสองสาม
เดี๋ยวน้องเปิดให้อ้าวเหลือสองลูก
สองสามลูก
เดี๋ยวหนูดูให้เพราะว่าคูลอตเอาหมดเร็วช่วงนี้ลูกค้าใช้คูลอตกันเยอะเลย
หมดแล้วหมดมาช่วยนะ
เพราะว่าถ้ามันแบบจะหมดเนี้ยส่วนใหญ่หนูจะไม่เปิดพอเปิดมันไม่พอ
เออปลอดภัย
พอลูกค้าถามต่อยังไม่มีนี่ไม่พอค่ะ แต่อยากเปิดอยู่นะคูลอตเปิดบ่อยมากเลยลูกค้าจ๋า
ยิงเปิดยิงสวยอะ
เอาไปเหอะคูลอต เฮ้ยแต่ว่าพี่คนนั้นน่ะเขาเอาบ่อยๆเขาจองอยู่ไม่ใช่เหรอ พี่ผู้ชาย
ยังไม่โทรมาเลย
งานอะไรคะ ราคาเท่าไหร่
ตัวนี้กระโปรงยีนญี่ปุ่นสั้นล้วนค่ะ สามพันห้าร้อย ซื้อสองลดห้าร้อยบาทสั้นล้วนสวยมากนะคะแบรนด์เยอะ จี ยู Uniqlo Zara Nigo เอิร์ธมีนะคะปนใดกระสอบ cutting สวยทรงสวยผ้าสวยใหม่ตัวนี้ป้ายวิวสี่สิบห้ากิโลนะคะใครรับอีกแจ้งได้เลยนะคะ ลูกค้าสามารถร่วมรายการอื่นๆได้นะคะเราทำราคาส่งให้
โอ้
ไม่จำเป็นต้องเป็นกระโปรงอย่างเดียวแล้วลดห้าร้อยนะงานราคาปกติงานอื่นนะคะลูกค้าก็
รถได้รถให้
จับคู่ลดกันได้เลยเราลดให้ นะคะเราลดให้ เราไม่ได้ขายว่าแบบเก็งกำไรแน่นอนเพราะฉะนั้นอะไรลดได้หนูลด เนี่ยญี่ปุ่นลูกค้าแบรนด์อะไรของเขาเนี่ยเนาะ อ่านไม่ออก เก่งอังกฤษด้วย แม่ทำไมไม่ทำภาษาฝรั่งเศสวะ อ่านออกเปล่า โอ๊ย เนี่ยแม่เอ้ยเสมอหูอย่างเงี้ยใส่ยังไงวะ เขาก็ใส่กันเนาะแต่เขาใส่กันจริงๆนะเขาใส่กับรองเท้าแบบสูงๆอะแม่
ยูโก้
แล้วนั่งยังไง
บางคนเขาก็ใส่เลกกิ้งข้างใน
ใส่เลกกิ้งเออใช่ใช่ใช่ถูกต้อง ใส่กับเลกกิ้งข้างในบ้านเขาไป
มีพันเก้าเก้าสิบ
ฮะ
มีเลกกิ้งพันเก้าเก้าสิบ
อ๋อเลกกิ้งมีลูกค้าไปใส่คู่กันใครรับบอกตัวนี้นะคะกระโปรงยีนสั้นล้วนนะตัวนี้ยีนสั้นล้วนป้ายวิว นี่คือแขวนไม่ได้ แขวนได้เท่านี้นะคะสั้นคือความสั้นก็คือประมาณเข่าขึ้นไปสูงสุดประมาณเข่านะคะเรามีอีกกองนี้เลยทำสั้นที่เราแยกงานไว้ให้แล้ว มีแค่นี้แหละ มีแค่นี้แหละน้องจะทำตำหนิไว้ให้คือ S นะคะคือสั้นล้วนนะ เราแยกงานไว้ให้แล้วส่วนสั้นปนยาวหมดนะคะใครรับอีกแจ้งได้เลยนะสำหรับป้ายวิวงานญี่ปุ่นขอบคุณมากเลยค่ะ
ไปเนี่ย